เถอะพ่อฝรั่งพูดกันไม่รู้เรื่องหรอก
นั่นน่ะสิพ่อเขาเพิ่งรู้นะว่าไปเช่าบ้านอยู่ติดกับฝรั่งอ่ะ
บ้านเราบ้านนอกบ้านเขาเมืองนอกผสมกันแล้วอย่างกระแพะกระแพะนะพ่อ
เออ
ไปกลับบ้าน
นี่บุญชู แม่สุดสวยลูกสาวคุณนายเข้ามาหาเองใช่ไหม
ต้องใส่เบื่อขนมปังเลยนะฮะขาขุน
ไม่มีอะไรแล้วจ้ะเขาเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบเฉย
เออไอ้สุกๆดิบๆอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยจะดีนะระวังตัวไว้หน่อยเพราะแม่สุดสวยก็ชอบไปในทางสุกๆดิบๆอยู่ด้วย ข้าขอเตือนนะ
ๆแต่ดูๆไปก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะพี่ช่วย อยู่ได้แบบนี้คงไม่มีความสุข
เออยังไงก็อย่าสงสารเจริญเถิดกันแล้วกันเว้ย
ไปทำอะไรมาตัวเลอะหมอมแหมมเลือกเกิน หูแค่อย่างนี้แค่เต็มไปหมด
เออนั่นสิไปพัดอะไรเข้ามา
ไม่ได้ซัดกับใครหรอกจ้ะ พอดีคุณโมกับเพื่อนเขาถูกอันธพาลวัยรุ่นรุมเอาฉันก็เลยไปช่วยจับเขาส่งตำรวจ
แม่พระเอกช่วยนางเอกก็ไหนละป้ากับยาลงไงว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยว
ก็ไม่ได้เกี่ยวแต่ถ้าเขามีเรื่องเราก็ต้องช่วย วันก็ห้า
เออยังไงก็ต้องระวังตัวไว้หน่อยนะอย่าบูมบามสุ่มสี่สุ่มห้านะเพราะนักเลงในกรุงเทพเนี่ยไม่เหมือนนักเลงบ้านนอกบ้านเรา ลอกกันซึ่งหน้าไอ้พวกนี้มันหมาหมู่ถ้าเผลอมันก็กัดนะ ไปพวกเราไปอาบน้ำท่า
หวานตามควรจะหวานเป็น ทำใจเย็นชื่นสวง เหมือนดวงจันทร์สักสองดวงจะลอยผ่าน คิดเพลินลืมกระพริบตา จะมีใดมาประมาณ ซึ้ง นิ่งเศร้า ใจมันบอกรักเธอ โอ้ รัก ใจมันบอกรักเธอ
อาชู อาชู แม่พร้อม
แม่ไม่ได้เคลิ้ม ลมเย็นๆนั่งเพลินๆเฉยๆ
แม่น้ำเป็นเดินเฉยๆแล้วทำไมนั่งอย่างนี้ล่ะ
บุคลิกส่วนตัว
นี่อาชูฉันเขียนจดหมายไปถึงนะอาชูช่วยฟังให้หน่อยว่าฉันเขียนดีหรือเปล่าเอานะฉันจะอ่านให้ฟัง กราบเท้าคุณย่าที่เคารพหลังจากคุณย่ากลับไปแล้วฉันคิดถึงคุณย่ามากเขียนดีไหมอาชู
ดีมาก
อาชูก็คิดถึงแต่ ไม่ได้คิดถึงคุณย่า คิดถึงคุณโมนั่งอยู่ดีๆก็เมื่อยิ้มหวาน
นี่บัวลอย
ยังไม่หมดแถมตอนนี้อาชูมีลูกสาวคุณน้าข้างบ้านมาชอบด้วยอีกคนสงสัยย่าจะได้หลานใหม่เร็วๆนี้โดยมีลูกสะใภ้เป็นคนกรุงเทพด้วยรักและเคารพจากบัวลอย
นี่บัวลอยเขียนอย่างนี้ไงเอามานี้
เสียใจไม่มีได้จ้า
นี่บัวลอยเอามานี้ โอ้ย อันนี้เราเด็กแก่แดดเอามานี้
ไหน
บัวลอย นี่นี่เลย เอามานี้ แม่เขียนอย่างนี้ได้ไงเขียนให้หมดแบบนี้ต้องทำลาย
ทำลายได้ก็ทำลายไปเขียนใหม่
เขียนไม่ก็ทำลายอีก
ทำลายอีกก็เขียนใหม่อีก
แม่บัวลอย ฟ้าส่งบุญชูมาเกิดทำไมต้องส่งบัวลอยมาเกิดด้วย
อำจ๋าเก็บตังค์หน่อยเดี๋ยวไปธุระหน่อยได้ได้จ๋า
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคนไหนชื่อบุญชูคะ
ในนี้ไม่มีใครชื่อบุญชูเลยครับมีผมคนเดียวครับชื่อบุญช่วยครับเป็นพี่ชายของบุญชูครับไม่ทราบว่ามีอะไรผมรับใช้ยินดีรับใช้ เป็นอย่างยิ่งที่สุดเลยครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคือฉันอยากจะมาขอบคุณน้องชายของคุณนะคะ คือว่า พอดีน้องสาวของฉันกับเพื่อนเนี่ยเขาไปมีปัญหากับพวกนักเลงที่ห้างสรรพสินค้า
ทราบครับ
ทีนี้น้องชายคุณกับเพื่อนเนี่ยเขาก็ไปช่วยเอาไว้ได้ทัน
อันนี้ก็ทราบครับ
ก็ยังจับตัวแล้วก็ส่งตำรวจนะคะ
แน่นอนครับส่งตำรวจทราบครับ
แล้วฉันก็ได้ข่าวจากน้องสาวว่าน้องชายของคุณบาดเจ็บถึงขั้นต้องส่งหมอเลย ฉันก็เลยอยากจะมาขอบคุณแล้วก็เอาของมาเยี่ยมนะคะ
ทราบครับ
นี่ค่ะ ฝากให้บุญชูด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่สุดเลยครับ
ไม่ทราบว่า เจ็บมากไหมคะ
ไม่เจ็บเลยครับผมไม่ได้เป็นอะไรเลยนี่ครับ
นี่คุณมานีเขาหมายถึงน้องชายคุณไม่ใช่คุณ
อ๋อเหรอครับหมายถึงน้องชายผมไม่ใช่ผม น้องชายผมไม่เป็นอะไรมากหรอกครับแค่ปากเปื่อยคางบวมหลังยอกมีรอยฟกช้ำตามเนื้อตามตัวในร่มผ้าหน้าแข้งถลอกปอกเปิกแล้วก็ขาแพลงเดินไม่สะดวกเลยครับน่าสงสารมากเลยครับเป็นนิดเดียวครับไม่เป็นมากหรอกครับ
ตายแล้ว นี่ฟังแล้วท่าทางจะอาการ หนักนะคะต้องนอนโรงพยาบาลหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อไม่หรอกครับผมมาจากชนบทนะครับทนได้ทุกบทอยู่แล้วนะครับเนี่ยนอนที่บ้านครับกินข้าวกินน้ำไม่ตรงเวลาสวดมนต์ก่อนนอนเดี๋ยวก็หายครับ
เลยคะ แปลกดีนะคะ
แปลกเลยครับแปลกมากเลยครับ
อ๋อ มีเรื่องหนึ่งค่ะคือฉันอยากจะมาเชิญน้องชายคุณกับเพื่อนๆของเขาเนี่ยไปงานเลี้ยงนิดๆหน่อยๆที่บ้านฉันวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็เลยถือโอกาสเชิญคุณด้วยเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
นี่บัตรเชิญแล้วก็แผนที่ด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่สุดเลยครับ
งั้นฉันไปก่อนนะคะ
ครับแล้วไงวันอาทิตย์เจอกันนะครับ
ค่ะ ท่าทางจะไม่เป็นนะก้อยนะ ไม่เป็นแน่นอนค่ะเป็นอย่างยิ่งที่สุดเลยล่ะค่ะ
นี่ ไปรษณีย์สื่อรัก เห็นไหมเนี่ย สะพานรัก สารสิน
อ๋อตอนจบ สงสัยพระเอกกับนางเอกกระโดดสะพานตาย
ไอ้อาม คุณชู ข้ามีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีเลยอะไรจ๊ะ
ข่าวดีอะไรจ๊ะ
นี่คุณมาพี่สาวคุณโม เขาเชิญเราไปงานเลี้ยงที่บ้านเขาอาทิตย์นี้ เขาจะตอบแทนเองที่ไปช่วยน้องสาวเขาไว้ไง แล้วเขาเชิญข้าด้วย นี่กระเช้าของเองเขามาฝากขอบคุณเอง
แม่
แล้วขอเชิญฉันไปด้วยหรือเปล่าจ๊ะฉันไปด้วยนะเพราะฉันอยากไปงานเลี้ยง
ไม่ได้เด็กๆไปไม่ได้ รัฐบาลไม่อนุญาต
อ้ รัฐบาลประเทศไหนไม่อนุญาต
เออน่าไปไม่ได้ผิดกฎหมายกทมกรุงเทพมหานครยังไม่รู้เหรอ
ไม่เชื่อหรอกเพราะ ทำเด็ดขาด
เออเชื่อหรือไม่เชื่อเองก็ต้องเชื่อล่ะเองอยู่บ้านทำการบ้านกินข้าวบ้านเดี๋ยวพ่อจะให้ลุงอ่ำมาอยู่เป็นเพื่อนเองที่บ้าน
แม่ กฎหมายประเทศไหนไม่อนุญาต ไม่มีพิรุธเหลือเกิน
เฮ้ย เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยเว้ย ถูกจับไปนอนโรงพักตั้งคืนน่ะจะให้เรียบร้อยได้ไงวะ
เฮ้ยใจเย็นๆนะ
โอ้ยแค่เนี้ยทำบ่นยังดีนะเว้ยที่ตำรวจอ่ะก็ทำเป็นคดีวิวาทไม่งั้นอ่ะพวกกูอ่ะติดคุกกันแน่
คราวหน้าคราวหลังอ่ะมึงย้ายพวกกูไปทำอะไรอ่ะ ดูทัศนวิสัยมันดีๆหน่อยโต้ง
เสือกให้พวกบ้าที่ไหนไม่รู้แม่งตามมาลุมอ่ะงงจริงเลยว่ะ
น่าเฮ้ย ถึงไงก็ได้ผลนะเว้ย เนี่ยพวกมึงรู้หรือเปล่านี่นะพี่สาวเขาเชิญกูไปงานเลี้ยงที่บ้านวันอาทิตย์ด้วยนะเว้ยเฮ้ยวีรบุรุษ
มีความสุขบนความทุกข์ของเพื่อนนะมึง
เกิดมากูเพิ่งเคยเข้าห้องขังอ่ะครั้งแรกน้ำตาคลอเลยว่ะ
เฮ้ยไม่เอาหน้า
เฮ้ยงานอะไรวะเนี่ย ของขวัญเต็มเลยอ่ะ
นี่นั่นน่ะสิแล้วเราไม่มีอะไรมาสักอย่างเลยเนี่ย
เฮ้ย
ขอบใจจ้า เรื่องนี้ยังหรอก
เอาไป
ดีจ้า
แล้วก็ไม่บอกเป็นงานวันเกิด
ก็กูเอาของขวัญมาให้เป็นภาระพวกนายเปล่าๆนี่อันที่จริงนะก็บอกคนอื่นๆเหมือนกันว่าไม่ต้องเอาของมาแต่ก็ยังมีเอามาให้อีกนี่แต่ถ้าเกิดอยากจะให้เราจริงๆนะเอาเงินใส่กล่องนี้จะดีกว่านะ
คือโมจะเอาไปเที่ยว
ไม่ใช่โมจะเอาไปทำบุญ ให้เด็กกำพร้า เด็กพวกนี้น่าสงสารนะบางทีเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองเกิดวันไหน
ใช่ใช่
อย่างนี้นะโมต้องได้บุญได้สวรรค์แน่เลย
โมจ้างั้นเราขอขึ้นสวรรค์
ไม่ดีมากเดี๋ยวเราเห็นแกวันนี้แหละวันแรกจริง
นายขึ้นไหวเหรอเนี่ย
โอ้โหไหวแล้วจะพยายามขึ้น
เห็นไหม
เฮ้ย โอ้
ใส่ในนี้เลย
นี่หยอย20ขอขึ้นสวรรค์เหรอ
โอ้ย นี่สะสมทีละน้อยค่อยบรรจง
เออแล้วบุญชูไม่มาด้วยเหรอ
อ๋อก็นัดเจอกันที่นี่แหละ
นี่ผมบอกว่าจะมาพี่ช่วย
อ้าวเฮ้ยคุณช่วย
เฮ้ยคุณช่วย
เฮ้ย
ก็เบรกอ่ะยังไม่หายอีกเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
อ้าวรถเมล์ก็เบรกไปโดนอะไรมาคุณชู
เพิ่งเป็นหรือเป็นนานแล้วคุณชู
เพิ่งเป็นจ้ะ
พวกเราเสียงดังไปบุญชูไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก
ไปจ้ะไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะ
นี่ที่บ้านเนี้ยมียานะ
ไปทายาก่อนไหมมากเนี่ย
เฮ้ยไปหาหมอผ่าตัดไหม
ไม่เป็นไรจริงๆจ้ะ
อย่าเสียงดังไปพวกเรา
เหยียบขี้หมามาเฉยๆจ้ะ
โอ้ยอย่าขี้หมา
แล้วไม่น่า
แม่
คุยไปตั้งเยอะ
ขอบอกขี้หมาหน่อยเดียวแม่นกันเลยนะ
อ้าว
คุณโมครับไม่ทราบว่า เราจะพาบุญชูไปล้างเท้าได้ที่ไหนครับ
เออไปหลังบ้านดีกว่าค่ะ เดี๋ยวโมพาไปเอง บุญชูปาทางนี้ เออพวกนายหาที่นั่งกันก่อนนะ
อ๋อได้
พี่ช่วยตามสบายเลยนะคะ
สบายครับ
เดินทางสวัสดิภาพ
โอ้ไปนั่งทางนู้นดีกว่า
ไปครับพี่ช่วยไป
อ้าวโม นี่จะไปไหนนะคะ
อ๋อ พาบุญชูไปห้องน้ำหลังบ้านหน่อยนะคะ พี่มาคะ นี่ไงคะบุญชู บุญชูนี่พี่มาพี่ของโมเอง
สวัสดีครับพี่มา
อะไรนะ
อะไรล่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คือบุญชูอ่ะเขาพูดไม่ชัด เขาเป็นคนสุพรรณค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นคนสุพรรณเหรอจ๊ะเออดีนะ ที่นั่นวิวสวย มีท้องไร่ท้องนา ที่เคยไปเที่ยวด้วย เออแล้วที่บ้านบุญชูอะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง
ที่บ้านผมนะครับ ก็ราวๆไร่กว่าๆแต่ถ้ารวมนาด้วยก็รวม200ไร่ครับ
ไม่ใช่ คือพี่มาคือหมายถึงว่าทางบ้านบุญชูอ่ะเป็นยังไงบ้างสวยไหม
จ้ะ
ทางบ้านผมไม่สวยหรอกครับ ก็ดินธรรมดา เฉพาะที่วัดกับที่ตลาดนะครับ ที่จะมีลาดยาง
น้องบุญชู ห้องน้ำอยู่ข้างหลังจะเชิญเลยจ้ะ
อ๋อครับ เชิญครับ
นะ เหม็นอะไรวะ
แม่มา
สวัสดีค่ะ
จ้า อานี่ก็ได้ยินแล้วจะลืมอาไปแล้วสิ
โธ่ ก็มางานยุ่งนะคะ ยุ่งมากจริงๆเลย เออ สวยเป็นไงจ๊ะ สบายดีเหรอ
สบายดีค่ะ ยังไงอ่ะนะเราก็เป็นญาติกัน ถึงจะไม่ไปเยี่ยมอานะก็ส่งข่าวข่าวไปก็ได้นะยะ
คุณอาก็มันยุ่งจริงๆอะค่ะทีนี้ไปหาอะไรทานกันทางนู้นดีกว่าค่ะไป น่า ทานอะไรกันเลยใช่ไหมคะเนี่ย
จ้า
<laughs>
คุณมาครับ สวัสดีครับคุณมาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พวกเรารู้จักคุณมาพี่สาวคุณโบยังครับเนี่ย
สวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้าตามสบายกันนะคะ ค่ะ
เฮ้ย มาได้ยังไงวะเฮียคุณนายโรคประสาทอ่ะ
มาได้ไงคนไหนโรคประสาทครับ
ก็เด็กคุณนายที่เดินมากับคุณมาเมื่อกี้นี่ไงบ้านอยู่ติดกันกับพี่เลย นี่ แล้วคนที่เดินตามมาเมื่อกี้นี่นะเป็นลูกสาวแก อย่าไปบอกใครนะเป็นโรคประสาททั้งแม่ทั้งลูกเลย
คุณอานั่งโต๊ะนี้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กตักอาหารมาให้ค่ะ
จ้าขอบใจใหญ่ นี่นางสวย แกเห็นไอ้บุญช่วยที่มันอยู่ติดกับข้างบ้านเราหรือเปล่า
เห็นค่ะ
อยากจะรู้นะ ว่ามันมาอยู่ในงานนี้ได้ยังไง
แม่ก็ไปถามพี่มาสิคะ
ฉันไม่ถามเว้ย ฉันไอ้ยิง
สวัสดีครับคุณนายครับ
พี่ช่วยแล้วนะ
โอ้โห แม่ ไงครับเสียโต้งทำไมเพิ่งมาเนี่ย
ติดธุระนิดหน่อยอ่ะ
นี่วันนั้นนะขอบใจนายมากเลยนะถ้าเราไม่ให้นายช่วยเอาไว้เราคงโดนยำเละเลยอ่ะ นายนี่ฝีมือดีจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยเรื่องเล็ก
ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าไหม แม่นายมาทีเราไม่เหงาเลยเนี่ยงานเนี้ย โอ้อะไรเนี่ย น่าเห็นใจนะครับเสียโต้ง ไอ้คนบางคนบางพวกเนี่ยไม่ค่อยได้ออกงานกับเขาเท่าไหร่มีอาหารการกินแค่นี้ทำเป็นเต้น เนื้อตัวสั่นไปหมด
ใครว่าใครวะอย่าใจร้อนอะไร
เออไปนั่งที่โต๊ะดีกว่าไป
เฮ้ยเหม็นที่ปาก
เราว่าไปนั่งที่โต๊ะกินกันดีกว่า
อิ่มพอดีว่ะ
แปรงฟันด้วยนะ
โอ้โหตกมัน
แม่ไม่รอกันเลยนะเนี่ย
รอนะนี่
เฮ้ยคุณจูล้างสารหรือเปล่าวะ
ไม่ไปตักอาหารเหรอ
ไหนจ๊ะ
ไปสิจะกินอะไรไปตักอะไรในโต๊ะนั่นไป
ไม่เกี้ยง
นายไปตักให้เลยคุณจู
ต้องลองที่แกงอร่อย อร่อยมากลองเอาเลยเอาเลยเต็มที่ สวัสดีจ้ะ
มองอะไรนางสวย
เฮ้ยบุญชูอย่าเพิ่งตักของนายดิขอแรงหน่อย
ได้จ้ะ
อาหารน่ะเราเอาไปเองนายเอาของหวานไปแล้วกัน
ได้จ้ะ
โน่นจานของหวาน เอาเค้กไปเลยดีกว่า ตักก้อนใหญ่ๆนะชิ้นใหญ่อะให้ผู้ใหญ่ ตักเทียนไปด้วยล่ะเอาสองจานเลย
ได้จ้ะ แม่มันตักแล้วเนี่ย
อย่าลืมที่ฉันเตือนเป็นอันขาดนะนางสวย ถ้าฉันเห็นแกเข้าไปสนิทสนมกับไอ้บ้านนอกนั่นละก็ฉันเอาแกตายแน่ได้ยินไหมนางสวย ฮะตาย
นี่ให้ไปแค่เสิร์ฟใครจะเนี่ย
โน่นไปเสิร์ฟโมลีนู่นเลย
อ๋อได้เลยจ้ะ
เฮ้ยไอ้มาจ้ะ
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้บ้านนอกไอ้ซุ่มซ่าม อยู่ๆแกมาตัดเค้กวันเกิดยายโมได้ยังไงเทียนก็จะไม่ได้เป่าเลยเลอะเทอะเรี่ยราดไปหมด ไอ้ซุ่มซ่าม
เฮ้ยบุญชูทำท่าไหนวะเฮ้ย แล้วไปตัดเค้กคุณโมเข้ามาทำไมเนี่ย
ตายจริง คุณโมยังไม่ได้เป่าเทียนวันเกิดเลยอะ
วันโกงวันเกิดอะไรกันจ๊ะฉันไม่เข้าใจจ้ะนี่ฉันยังไม่รู้ด้วยว่าวันเกิดของคุณโม คุณโต้งให้ฉันตักฉันก็ตักจ้ะ
อ้าวเฮ้ยโต้ง
อะไรกูไม่เกี่ยวนะเว้ย
จริงๆจ้ะคุณเงินตาเป็นพยานได้จ้ะ
เฮ้ยเราก็ไม่เกี่ยว
อ้าวเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอย่า เฮ้ยนี่ขอร้องเฮ้ย
หยุดกันหยุดบอกให้หยุดบอกให้หยุด
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
นี่แหละใจเย็น หยุดหยุดเว้ยหยุดไป
พอกันที ที่แรกปนปี้หมดเลย
คุณมาครับผมขอโทษแทนน้องพวกผมด้วยนะครับ
ไม่ต้องมาขอโทษ มีอย่างที่ไหน งานพังหมดแขกเหลือตั้งเยอะแยะอย่างเงี้ย ไปเลยนะพาพวกนายกลับไปให้หมด
ฉันขอโทษจ้ะฉันขอโทษคุณโม ขอโทษพี่หมาด้วยจ้ะ
ฉันชื่อหมาไว้ไม่ใช่หมา
ฉันเป็นคนบ้านนอกบ้านนาไม่ประสีภาษาอะไร และฉันก็ไม่คิดด้วยว่า คนที่เนี่ยจะเล่นกันรุนแรงขนาดนี้ และเขาก็ไม่ยอมรับด้วย แต่ถ้าทุกคนเห็นว่าฉันผิดฉันก็ไม่ว่าอะไร ฉันเสียใจ
ไม่ได้อย่าคิดมากเลย
คุณมาครับผมว่า เราควรที่จะตรวจสอบก่อนนะครับว่าใครเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นก่อนฮะ
นายไม่ต้องมายุ่ง
ไอ้ผู้ร้ายปากแข็งน้องแกซื่อซ่าแล้วมีหน้าไปโทษคนอื่นเขาอีก ได้ยินหรือเปล่าเขาไล่แกได้ยินหรือเปล่าไปสิไป
แม่คุณนายเนี่ยว่างๆมาเที่ยวฟาร์มจระเข้กับผมหน่อยเถอะ
แกจะทำไม
ผมไม่ทำไมคุณนายหรอกแต่จระเข้มันชอบคนอย่างคุณนายเนี่ยชอบมากเลย
ไอ้บ้าไอ้บ้านนอก
บ้าจริงๆเลย
ไอ้บ้า
หกบ้าหกบ้าหก
เฮ้ยคุณชูไม่ต้องคิดมากนะ
เออใช่
ฉันเสียใจจริงๆที่เป็นต้นเหตุทำให้พวกเราเดือดร้อน และพลอยเสียน้าไปด้วย
โอ้ยไม่เอานะ
มันไม่ใช่ความผิดของนายนะบุญชู
พวกนั้นมันตั้งใจแกล้งนายใช่ใช่นี่บุญชูโบราณว่าไว้นะ
ใช่
Gentleman 10 year never late นี่แปลว่าลูกผู้ชายแก้แค้น10 ปีก็ยังไม่สายโอ้
ใช่
สุภาษิตจีนหรือว่าฝรั่ง
ก็
ลูกผู้ชายแก้แค้น10 ปีก็ยังไม่
มันใกล้ๆกันไงหยอยแต่ยังไงแก้แค้นเหมือนกันแหละหยอย
อย่างนี้เรากลับไปฉากกันมาเลย
เราใจร้าย
ด้วยรอด้วย
เฮ้ยไม่ช่วยมาพวกเราหนี
ไม่ใช่เอาพวกเรา
ตกใจ
ถามจริงๆวะ เอ็งตัดเค้กคุณโมมาได้ไงวะเนี่ย
ก็อย่างที่ฉันบอกเลยจ้ะคุณต้องให้ฉันตัดฉันก็ตัดและอีกอย่างฉันไม่รู้ด้วยว่าเป็นวันเกิดของคุณโม
โอ้ยถ้างั้นช่างมันแต่ว่าเรื่องเล็กไว้มีโอกาสนะค่อยไปปรับความเข้าใจคุณมาคุณใหม่ก็แล้วกัน
ใช่
ไว้พี่กลับก่อนนะ
พี่ช่วยสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกันครับ
ไปชู
เฮ้ยมันน่าเจ็บใจกลับไปอย่าหัวใจจะวาย พอแล้ว ใจร้อนมากเลยอ่ะ
คนในเมือง คนในเมือง ความรุ่งเรือง มีอะไร ทำลายตัว ทำลายใจ ทำทำไม ทำทำไม คนด้วยกันกัดคนด้วยกัน ทำแล้วมันได้ดีหรือไร บอกกันหน่อยได้ไหมเป็นอยู่หรือคน
สวัสดีครับ
สวัสดี
คือผมอยากจะมาขอโทษอีกครั้งสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นในงานบ้านคุณโม ผมเสียใจจริงๆ
โมก็เสียใจ แต่ไม่ไรหรอกโมลืมไปแล้วล่ะ ขอโทษนะจะรีบไปเงินตารอรับอยู่
โม
แนวข้อสอบสนใจไหมครับแนวข้อสอบข้อสอบฟรีเลยจากอาจารย์ชื่อดัง
มีแล้วหรือยังครับคุณมีแล้วหรือยังครับเอ็นทานปีนี้ติดแน่ๆเลยครับ
มีตะลุยโจทย์ด้วยนะครับตะลุยโจทย์
มีทั้งสายสินสายเงินเลยครับพี่ดูก่อนได้นะครับผมจะรีบไปไหนครับผมติดแน่ๆเลยครับติดแน่ๆพี่
สนใจไหมครับสนใจไหมครับ สนใจไหมครับตะลุยโจทย์ ไงไม่ต้อง ขายดีบอกว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันก็มา อย่าให้พูดดีกว่าว่ะโอเคไหมเจอกันโอเค ไอ้คู่จ้า โอเคโอเค เฮ้ย ให้มันตายใจไปก่อนเว้ยว่าเราเป็นเพื่อนมัน ไว้มีโอกาสมองเมื่อไหร่นะ เราค่อยจัดการกับมันแล้วก็แย่งแฟนมันมาไงไอเดียกูแจ๋วนะ แจ๋ว เอาเลย
เออ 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 Da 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 da. Oh, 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 oh. Na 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 na. Whoa, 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 whoa. Da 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 da.
ไม่เอา ฉันไม่เอา ฉันไม่ต้องการ นี่ขนมเค้กสับปะรังเคอะไรของนายคนนั้น นี่ไปเปิดหน้าต่างเลย
ผู้หญิงอะไรวะ ขนาดเรามาขอโทษถึงที่ น้ำใจสักนิดก็ไม่มี
ฉันไม่เอา เอาคืนไปเถอะ
โอ้โห คุณมาค่ะตรงกลางหัวในนั่นพอดีเลยอะค่ะ
ดี ปิดหน้าต่างได้เลย
Happy birthday to me. Happy birthday.